เทศกาลประเพณีแห่ดาวครับคุณผู้ชม ที่ชาวบ้านซ่งแย้ครับ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร เพิ่นได้มีการประดับตกแต่งดวงดาวครับ เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวในงานประเพณีแห่ดาว เทศกาลคริสต์มาสครับ วันที่ 23 ถึงวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ครับ ชาวบ้านครับก็ต่างกันซอยกันนำแปะกระดาษนะครับเฮ็ดโคมไฟดวงดาว เพื่อเตรียมโคมดาวนะครับไปประดับตกแต่งในอุโมงค์บริเวณทางเข้าโบสถ์นะครับอัครเทวดามีคาเอลซ่งแย้ และก็ติดริมถนนทั้งสองฝั่งของบ้านซ่งแย้ รวมถึงนะครับได้ร่วมกันจัดเฮ็ดดาวขนาดใหญ่ เพื่อเตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในงานประเพณีแห่ดาวเทศกาลคริสต์มาสที่จังหวัดยโสธรประจำปี 2567 ซึ่งจะจัดขึ้นครับคุณผู้ชมระหว่างวันที่ 23 ธันวาคม จนไปฮอด 25 ธันวาคม 2567 ณ วัดอัครเทวดามีคาเอลซ่งแย้นะครับที่บ้านซ่งแย้ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร โดยนักท่องเที่ยวครับสิได้มาสัมผัสกับเสน่ห์ของประเพณีแห่ดาว ที่จัดขึ้นในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสเป็นชุมชนชาวคริสต์ครับ และก็ได้ซอยการประดับตกแต่งนะครับประดับโคมไฟและก็ดวงดาวทั้งภายในบริเวณและก็นอกโบสถ์โดยจะมีขบวนแห่ดาวกว่า 10 ขบวน การแสดงแสงสีเสียง ละครศักดิ์สิทธิ์ชมแชะแชอุโมงค์ดาวนับหมื่นดวง
ค่ะ
รวมไปถึงนิทรรศการประเพณีแห่ดาวรวมการสาธิตการเฮ็ดดาว การประกวดดาว การจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรม พิธีทางศาสนา และก็ยังมีกิจกรรมแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ รวมไปถึงการแสดงศิลปะนะครับที่มีชื่อเสียง นอกจากนั้นปีนี้เพิ่มความพิเศษด้วยการจัดซุ่มนะครับดาวรอบหนองน้ำคายนะครับบริเวณทางเข้าวัดอัครเทวดามีคาเอลซ่งแย้ และก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาชมถ่ายรูปเช็คอิน ไปจนถึงช่วงปีใหม่ 2568 อีกนำครับ